เกาหลีมีเรื่องสลดนะพี่ต้น
ใช่
นะคะ
เรื่องนี้นะคะ
มี
ก็คือตอนเนี้ยหลาย ๆ ประเทศอย่างจีนก็หนาว
ค่ะ
ญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลีก็หนาวนะคะ
ค่ะ
มันมีรายงานเหตุเป็นเหตุเศร้าเลยนะคะในเกาหลีใต้
อืม
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาได้รับรายงานค่ะ บอกว่ามีหญิงสูงวัย 3 รายด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เสียชีวิตค่ะ ระหว่างลงแช่น้ำร้อนในโรงอาบน้ำสาธารณะ
อืม
ในเขตโจซีวอน นครเซจง ทางตอนกลางของเกาหลีใต้นะคะ เมื่อเวลาประมาณ 05.40 น.ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จากการไปตรวจสอบหญิงสูงวัยทั้ง 3 รายเนี่ยเขามีอายุอยู่ระหว่าง 70 ปีกว่าๆนะคะ
อืม
แล้วก็คำให้การของพยานคนหนึ่งเขาเล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้นะคะว่าหญิงทั้ง 3 คนเนี่ยค่ะเขากรีดร้องด้วยเสียงอันดังเลยนะคะก่อนที่จะล้มลงแน่นิ่งไป
อื ม
คนในพื้นที่รีบโทรไปยังหมายเลขฉุกเฉิน 119 นะคะเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงเนี่ยทั้ง 3 คนค่ะอยู่ในภาวะหัวใจที่หยุดเต้นแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแต่2คนใน3คนเนี่ยนะคะเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานส่วนอีกคนนึงก็เสียชีวิตในไม่กี่ชั่วโมงถัดมานะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่าขณะนั้นเนี่ยพบว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำหญิงอีกหลายคนเลยแต่ว่ามีแค่เพียงผู้ที่อยู่ในอ่างน้ำร้อนเท่านั้นนะคะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ซึ่งก็คือหญิงสูงวัยทั้ง3รายนั้นแล้วก็ดูเหมือนว่าไฟฟ้าจะมีการไหลลงไปสู่อ่างน้ำร้อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการตรวจสอบทั้งสถานที่เพื่อที่จะเร่งหาสาเหตุของไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าไฟฟ้ารั่วในครั้งนี้ด้วย
อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ อืม ค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะกล่าวว่าโรงอาบน้ำแห่งนี้นะคะได้ผ่านการตรวจสอบด้านความปลอดภัยทางไฟฟ้าคือตรวจสอบมาแล้วแล้วก็ผ่านด้วยนะคะตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
นะคะ